จินตนาการว่าเปิดวิดีโอด้วยภาพที่น่าตื่นตาของช้างตัวมหึมาที่สวมเกราะเหล็กและประดับด้วยธงทอง เดินขบวนไปข้างหน้าในขณะที่เสียงกลองดังก้องอยู่เบื้องหลังแล้วเชิญชวนผู้ชมของคุณด้วยประโยคดึงดูดว่า คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าอะไรที่ทำให้กองทัพอยุธยายิ่งใหญ่น่าเกรงขามทั่วทุกดินแดนและถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าเป็นตำนานแห่งสงคราม นั่นคือการเริ่มต้นที่ส่งพลังซึ่งดึงดูดความสนใจทันทีพาผู้ชมเข้าสู่โลกที่ช้างไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ใช้งาน แต่เป็นอาวุธสงครามที่กำหนดชะตากรรมของอาณาจักรเรื่องราวของช้างในสงครามอยุธยาไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของสัตว์ในสนามรบ แต่เป็นมหากาพย์แห่งกลยุทธ์วัฒนธรรมและอัตลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับการรุ่งเรืองและความแข็งแกร่งของหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย ในฐานะผู้สร้างสรรค์ฉันจะเล่าเรื่องราวนี้ในรูปแบบรีวิวที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกำลังเดินเคียงข้างกษัตริย์ แม่ทัพและทหารที่วางศรัทธาในพลังของช้างศึกใช้พวกมันเป็นอาวุธแห่งความหวาดกลัวการครอบงำทางจิตวิทยา และความได้เปรียบในสนามรบเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ของดาบและโล่แต่เป็นดั่งสายฟ้าที่มีชีวิต โดยช้างคือรถถังยักษ์ในยุคโบราณที่สามารถเหยียบย่ำแนวข้าศึกทำลายลูกขบวนและมอบเกียรติภูมิที่ไร้ใครเทียมให้แก่อยุธยา ตลอดทั้งวิดีโอรีวิวนี้จะเจาะลึกเข้าสู่บันทึกทางประวัติศาสตร์อธิบายว่ากษัตริย์อยุธยาทรงนำทัพจากหลังช้างได้อย่างไร ยกระดับช้างจากสัตว์ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจความกล้าหาญและสิทธิ์ขาดจากสวรรค์ ฉันจะพาผู้ชมเข้าสู่จินตนาการของการจำลองภาพการต่อสู้ลองนึกถึงเสียงงาช้างกระแทกกัน เสียงโห่ร้องของทหารที่นั่งอยู่บนหลังช้าง และความโกลาหลเมื่อยักษ์เหล่านี้พุ่งชนกับกองทัพศัตรู เนื้อเรื่องจะเน้นย้ำถึงสงครามในตำนานที่ช้างเปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์ได้ซึ่งแม้แต่การประลองเพียงครั้งเดียวระหว่างกษัตริย์บนหลังช้างก็สามารถตัดสินชะตาของทั้งอาณาจักรได้ แต่รีวิวนี้จะไม่เพียงเน้นการยกย่องยังจะสำรวจในเชิงปฏิบัติด้วยตั้งแต่การฝึกการสวมเกราะและการดูแลช้างไปจนถึงความท้าทายอันยิ่งใหญ่ในการควบคุมสัตว์เหล่านี้ท่ามกลางความร้อนระอุของสงคราม ฉันจะเน้นถึงความศรัทธาทางวัฒนธรรมที่โอบล้อมช้างที่ถูกมองว่าเป็นตัวแทนแห่งพลังวิญญาณ และมักถูกเชื่อมโยงเป็นดั่งส่วนขยายของพระราชอำนาจทำให้บทบาทของพวกมันในสงครามอยุธยาไม่เพียงเชิงกลยุทธ์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์อย่างลึกซึ้ง เพื่อทำให้ผู้ชมติดตามต่อไป ฉันจะใช้การเล่าเรื่องเชิงภาพยนตร์ผสมกับภาพที่ดื่มด่ำภาพใกล้งาของช้างที่เปล่งประกายกลางแสงอาทิตย์ เสียงฝีเท้าที่กระแทกพื้นดังก้องและบทสวดของนักรบที่เตรียมตัวออกศึกรีวิวนี้จะผสมผสานภาพที่สะกดใจเหล่านี้เข้ากับคำบรรยายที่ชวนคิด โดยเชิญชวนให้ผู้ชมพิจารณาว่าการปรากฏตัวของช้างศึกได้หล่อหลอมการทูตการสร้างพันธมิตร และความขัดแย้งกับรัฐเพื่อนบ้านอย่างไร ฉันยังจะสะท้อนถึงผลกระทบที่การรบเหล่านี้มีต่อความทรงจำร่วมของคนไทย ทำให้ช้างยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติและความแข็งแกร่งสืบต่อมาแม้หลังจากที่ดินปืนและอาวุธสมัยใหม่เข้ามาแทนที่พวกมันในสนามรบ ทุกนาทีของสคริปต์นี้จะมุ่งพาผู้ชมเข้าสู่หัวใจของยุคทองแห่งอยุธยา เพื่อให้พวกเขาไม่เพียงเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แต่ยังสัมผัสได้ถึงมันทั้งความภาคภูมิความหวาดกลัว ความยิ่งใหญ่ และความเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่ออาณาจักรพัฒนาไป วิดีโอจะถึงจุดไคลแม็กซ์ด้วยการสะท้อนถึงมรดกทางวัฒนธรรมแม้ว่าช้างจะไม่ก้องกังวานในสนามรบอีกต่อไป แต่บทบาทของพวกมันในสงครามอยุธยาได้ทำให้พวกมันเป็นที่เคารพบูชาในวัฒนธรรมไทยวัด และอัตลักษณ์ของชาติไปตลอดกาล และเมื่อรีวิวมาถึงบทสรุป ฉันจะฝากประโยคสุดท้ายที่ทรงจำเพื่อผูกเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันว่า ช้างในสงครามอยุธยาไม่ใช่เพียงเครื่องมือแห่งสงคราม แต่คือผู้พิทักษ์เกียรติของอาณาจักร เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังไม่ย่อท้อและเป็นตำนานอมตะที่สลักอยู่ในประวัติศาสตร์ไทย